อ๋อเจ้าเป็นแม่หญิงที่ไม่งาม
งาม
หน้าตาปากแก้มคิ้วคาง
อีกแล้วก็จมูกบาน คางอ้วน
วาจาพิกลพิการฟัง
ไม่รู้ความ
จิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวาร
แต่นี้สมมุติว่าถ้ามีแบบมีแฟนหรือมีคนคุยก็จะหวานอยู่
เป็นสายไหนเป็นแฟนสายอ้อน
สายอ้อนเป็นแมวเลย
เป็นงูงิง
เป็นงูงิงเลย
มีเสียงเวลาทำงูงิงขึ้นไง
ตอนนี้ก็ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
อ้อนนิดนึงอ้อนนิดนึง
นะคะ
เอออย่างเงี้ยเลยเหมือนอ้อนพี่อ่ะเหมือนอ้อนพี่อ่ะอ้อนไหน
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยอ้อนเหรอ
อ้อนอะไร
ที่จริงผู้
เดี๋ยวมันต้องเขินเรารู้ว่าสองคนเอออย่างเงี้ยเลยเหมือนอ้อนพี่อ่ะเหมือนอ้อนพี่
อ้อนอะไร
ไม่เคยมีภาพนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
ข้าวนะเดี๋ยวไว้กินข้าวแป๊บนึง
มาลุ้นความหวานของคู่กัดแห่งอยุธยาในพรหมลิขิตค่ะ
เป็นแมวเลย
เป็นงูงิง
เป็นงูงิงเลย
อ้าวต้องสวัสดิ์ตัว อ่ะ ชื่ออะไรนะ ไอ้น้ำเงินชื่ออะไร เดี๋ยวมันต้องเขินเรารู้ว่าสองคน
พี่เบลแฟนมาพี่เบล
ติดแต่ว่าจะเป็นคนแบบเหมือนชอบใส่ใจคนอยู่แล้วแล้วยิ่งแบบสมมุติว่าถ้าเป็นแฟนปุ๊บก็จะแบบคูณร้อยไปเลย
ว้าน่าเบื่อจังเลยอ่ะ
เนอะ
เอะอะอะไรตัวติดกันตลอด
คิ้ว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 ทุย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 
ยาวไม่ดีแล้วเหรอผมตัวด้วยด้วยผมตัวด้วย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 
ชายพี่ชายของหนูอยู่ลูกชายเลย เดี๋ยวพี่เขียนให้ส่วนป้าป้า ตักหน้าให้ลูกนะ เดี๋ยวพี่โป๊เขียนให้แล้วเดี๋ยวให้ป้าเบลอ่ะ
ปิดเตือนพี่หมื่นแล้ว
ใช่เหรอคะ
อ๋อปิดตัวพี่หมื่น
ปิดตัวเก็บสุรางได้ปะ
เก็บสุรางและพุตานปิดหมดแล้วค่ะ
เอะอะอะไรตัวติดกันตลอด
เอาข้อต่อไปฮะเอาข้อไหนดี
ข้อต่อไป
เออ
นี่ไหม
พีพีเหรอ
เออลูกสาว
ไม่เอาดีกว่า
เอา
เอาเป็น
ยี่หวาเหรอยี่หวา
ยี่หวา ชอบอีก
ไม่ชอบอีก อ่ะชอบอันไหนจ๊ะ
ชอบอันนั้นที่อยู่ใกล้เลย
อ่ะชอบอันไหนจ๊ะ
ชอบเบลที่แบบปัจจุบันมากกว่า เป็นเบลล่ามากกว่า
นี่ก็โชว์
ใช่เหรอค่ะ น่าเต็มใจมากค่ะ น่า เรารู้กันสองคน
ดูพี่เบลล่า เป็นยังไงเป็นความรู้สึกในการเห็นคุณเบลล่าแสดง
หนูรู้สึกว่าเขาเล่นเป็นธรรมชาติเล่นออกมาน่ารักมีเสน่ห์เราบวกกับพอเขาเล่นจับคู่กับพี่โป๊ปอย่างเงี้ยเคมีมันได้มากมันมันดูเหมือนเขาสนิทกันสนิทกันจนเราเชื่อว่าเขาเป็นคู่รักกันจริงๆเออ
ใช่อ่ะมันมันคือเขาต้องเป็นแฟนกันเขาคือพลาดจากกันไม่ได้อย่างเงี้ย
อุ้ย
อะไร
ท่านมาเองเลยเนี่ย
ท่านอะไรอ่ะ
โอ้ท่านอะไร
สบาย
คิดอันนี้คือเสร็จแล้ว
สบายเลยถ้าเบลล่าเนี่ยจบ
ผมลิขิตล่าสุด
ชุดเดียวกันหมด ชุดไทยเหมือนกันหมด
ไทยด้วย
ใครไม่รู้
ไม่ยากไม่ยาก
ได้ได้เบลล่าเพื่อนผม
ข้างหลังภาพคือใคร
ก็พี่โป๊ป
โอ้ยคุณอยากอุ้ยคุณฉีกสิคุณอย่ามา
ขึ้นแล้วขึ้น
ตายแล้ว
คือ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจมันนอกจากจะยอมมันเปิดภาพครับ
เดี๋ยวมันต้องเขินเรารู้กันสองคน